ถ้าถามว่าระบบคลับมีอะไรดี ผมบอกเลยเขาจะแจกของรางวัลตามนี้นะเพื่อน วิธีการทำ quest คลับง่ายๆเลยนะ นี่คือระบบใหม่ภายในเกมที่จริงมันมีระบบนี้นานแล้วแต่มันอยู่นอกเกมมันคือแบบเว็บแต่นี้เขาเอาเข้ามาในเกมแล้วเพื่อนคือระบบคลับ วิธีการเข้าคลับอ่ะขอบอกก่อนแล้วกันมาที่รายชื่อคลับนะเพื่อนแล้วก็ search ผมสมัครสมาชิกเนี่ยเพื่อนเห็นปะแล้วมันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆภายในคลับนะครับ ranking ข้อมูลคลับก็จะบอกว่าเนี่ย ranking สูงสุดครับว่าเป็นใครถ้าถามว่าระบบคลับมีอะไรดี ผมบอกเลยเขาจะแจกของรางวัลตามนี้นะเพื่อน วิธีการทำ quest คลับง่ายๆเลยนะ เล่น 5 ตา เปิด manager ก็ได้ 5 ตา แล้วก็ login ในคอม 1 ครั้ง login ใน PC 1 ครั้ง นี่คือต่อวันนะเว้ย แล้วก็ระบบการจัดการคลับก็จะบอกว่าใครที่สมัครเข้ามาในคลับเราเนี่ย rank อะไรบ้างโกหกไม่ได้นะครับ ตรงประกาศคลับตรงนี้นะครับเราก็สามารถประกาศให้ทุกคนทราบได้ว่าสมมติผมประกาศว่าคลับน้องใหม่มาแล้วจู้สวัสดีผู้เล่น FC ONLINE ทุกท่าน นี่เป็นการประกาศให้ทุกคนทราบว่าคลับน้องใหม่มาแล้วจู้ CLUB Battle ศึกคลับชนคลับ fight ชนะรับบวก 8 ถามจริง ลุ้นไอคอนบวก 5 stat 109 ขึ้น ลุ้นปี CC บวก 8 stat 103 แสน M โค้ดเหรียญ CP สมุดโค้ด A B C T C S C โคตรเยอะ วิธีทำให้แต้มคลับขึ้นง่ายๆนะครับผมมาตรงนี้เว้ย นี่ ในแต่ละสัปดาห์สมาชิกในคลับต้องช่วยกันเก็บชัยชนะจาก ranking 1-1 หรือ 2-2 ให้ได้มากที่สุด หรือพูดง่ายๆคือในคลับเราต้องเล่น 1-1 หรือ 2-2 อ่ะให้ชนะมากที่สุดแล้วเราก็จะได้แต้มเยอะ มีทั้งหมดหลาย week มากเลยผมสมัครตั้งแต่ week แรกเลย มีทั้งหมดเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 8 week ครับทั้งหมด โอ้โห มันรอดูดิว่าใครจะได้ top 1แต่ถ้าไม่ติด top 3ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ของรางวัลนะเพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างนี่รางวัลมีแทบทุกอันดับเลยนะเพื่อนผมว่าได้ลุ้นบวก8แน่นอน